ควจริงผมไม่ใ่นักพูดครับพูดไม่เป็นขึ้นธรรมก็ไม่เป็นฟังแต่ผู้อื่นคุยเอยงคุยไม่เป็นหรอกครับรเดีพยวคุณทกันยุะจุกบคุยเแต่ผมก็ลบสักนิดหนึ่งก่อนว่าคุยนี่ผมนี่ครับแม้จะลำบากอยู่ครูบาอาจารย์ทั้หลายที่มานี่ก็ล้วนแต่เป็นผู้มีความรู้สูงจะว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ก็ได้ นี่ยแจ้ไปผมคุยนี่ไม่จะคุยอะไรผมมองแล้วมันไม่มีอะไรจะคุยเพราะทุกอย่างพบทั้งทั้งหลายกรู่แล้วทั้งนั้นไอสิ่งทุเร้วมาคุยซ้ำๆซากๆมันลําคาครับมันลังคาเพราะนั้นก็อาจจะถึงแม่ประเดชพระคุณท่านิมตนก็จะลองดูคุยสักนิดเปึนงระเป็นพิธีครับผมก็ต้องขอการพระเดชพระคุณท่านนิูคุมพระปริยัติมธีด้วย และก็พระเทลานุเถระทั้งหลายและเพื่อนสาสธรรมิกด้วยแล้วก็ทา่านศาสตร,ราจารย์ดรเรปิดปีดีเกษมทรัพย์และท่านที่ปรึกษาของท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยแล้วก็คณะบัาชิทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายด้วยคือวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเทศไม่ได้ตั้งใจจะพูดก็ไม่ได้คิดอะไรมาเลยก็จะมาแช่ปฏิพานคุยเลยก็รู้สึกว่าจะไม่น่าฟังแต่ยังไงก็จะขอเล่า อะไรสักเล็กน้อยเขาะพระเด็จพระคุณท่านคุยทางนั้นแล้วว่าเคยไปที่ไหนบ้างเคยอยู่ที่ไหนผมก็บวชที่จังหวัดเลบนอเอ่นแหละครับปี2487ผมก็ไปอยู่กหลวงป,ปู่มั่นพุทธเถระหลังญี่ปุ่นไปเข้าเมืองไทยตั้งแต่สมัยนน้นจนถึงสมัยนี้ก็รวมเป็นเวลา42ปีครับก็นานโขมกันแต่ผมก็เป็นผู้มีโชคดีหรือว่ายังไงไม่ทราบเลยนะครับ แต่ผมก็คิดว่าผมนี่เป็นมีโชคดีเพราะผมได้ไปเจอหลวงปู่มั่นพุทธาเถระยังมีโอกาสดูอุปถาประถมท่านอยู่ขาดหกปีไม่กี่วันแหละครับถือว่านานพอสมควรแล้วก็มีบรรดาพวกเมนๆทั้งหลายซึ่งผมเป็นหัวหน้าใหญ่ก็อยู่ด้วยกันหลายองค์ครับอุปถาปีที่นั้นผมก็ดูอุปถาประถมท่านดูพฤติการท่านก็รู้สึกว่าหลวงปู่มั่นพุทธาเถระนี้ เป็นที่น่าเคารพกราบไหว้บูชาเหลือเกินครับท่านเป็นพระมหาเถระผู้ทรงขุมวุฒิเป็นผู้มีความประพฤติปฏิบัติชอบถ้าใจผมว่าให้ยกย่องผมก็คงจะยกย่องว่าสมควรจะยกย่องเป็นพระหลาํสำหรับในสายตาและก,ก็การพิสูจน์ของผมผมเป็นคนสันดานไม่ดีครับชอบติคน ชอบมองหาอะไรต่ออะไรต่างๆส่วนใหญ่นี้ไม่พ้นเก็บไม่มิดกิเลสออกมาให้ผมเห็นแต่สําหรับหลวงปู่มั่นพุทธาเทนะผมยอมรับ6ปีนี่ไม่ใช่เบาเลยครับผมพยายามจับลักษณะกิเลสจะออกมาไม่มีมีแต่คุณธรรมมีแต่ความเมตตาปาณีแก่สิกญานุสิกที่เข้าสู่สำนักอยู่ตลอดเวลาไม่มีตรงไหนซึ่งเป็นที่นาติ ยิ่งวินัยแล้วก็ยอดเยี่ยมครับยอดจริงๆผมจึงยอมรับว่าพระในประเทศไทยนี่ผมเคยไปอยู่หลายองค์หลายแห่งซึ่งเขาลือ,ลอแล้วไม่จุกใจเหมือนหลวงปู่มั่นพุทธ,ธเทละแต่อยู่ไม่กี่วันกิเลสมันออกมาทีละตัวสองตัวครับมีหลวงปู่มั่นพุทธ,ธเถระองค์เดียวซึ่งผมยอมรับว่าประเสริฐที่สุดครับและผมก็วนเวียนอยู่ใน คณะลูกศิษย์ของท่านหากในเมื่อไม่มีท่านแล้วนะครับสิบสองปีครับศึกษาอยู่ที่นั้นนะครับทีนี้ผมจะเล่าเรื่องแปลกอะไรให้ฟังบรรดาพวกท่านทั้งหลายก็อาจจะได้ยินมาแล้วก็อาจจะเป็นได้หรืออาจจะยังไม่ได้ยินก็มีนะครับผมอยากจะเล่าเรื่องแปลกอันหนึ่งให้ฟังว่าผมไปที่ไหนก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์มักจะเทศให้ฟังเสมอว่า ของจริงอยู่เหนือสมมุติอยู่เหน,ออเนือบัญญัติถ้าอะไรยังอยู่ในสมมุติบัญญัติอันนั้นยังไม่ใช่ของจริงแนะนี้ผมรู้สึกว่าไปที่ไหนก็ได้กินได้ฟังเข้าหูตลอดเวลาว่าเท๊ะทำไมครูบาอาจารย์นั้นพูดว่าของจริงหรือธรรมชั้นอุกฤษชั้นสูงเนี่ยต้องอยู่เหนือสมมุติบัญญัติ ถ้าอะไรยังอยู่ในสมมุติบัญญัติอันนั้นยังไม่จริงสิ่งที่เราจะรู้จริงๆมันต้องเหนือสมมุติบัญญัติผมได้ยินมาตั้งแต่เป็นสามเณรจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา42ปีหากได้ยินอยู่อย่างนั้นแต่ทําไมทิฏฐิมรณะของผมไม่ยอมรับว่าคําพูดเนี่ถูกต้องผมอยากจะราตนานิมมตนท่านพ้รู้ทั้งหลายวิเคราะห์พิจารณาว่า คำพูดอันนี้ถกถูกต้องลหรือจริงลหรือผมอยากจะรัตนานีมนมนท่านผู้รู้ทั้งหลายได้พิจารณาเพื่อเราจะได้พิจารณาดูว่าหากในเมื่อคำพูดนี้ไม่จริงเราจะไม่ได้พูดต่อไปหรือหากเห็นว่าคำพูดนี่จริงเราก็จะได้พูดต่อไปส่วนใหญ่อะไรก็แล้วแต่มักจะจําคําพูดผู้อื่นไปพูด ด้วยการการขาดการไต่ตรองพิจารณาหรือหากว่าผมเนี่ยมันผิดหรือผู้พูดทั้งหลายเหล่านั้นผิดผมอยากให้ผู้รู้ทั้งหลายพิจารณาดูผมเองบำเพ็ญมาสีปีในระหว่างสิบปีตัดสามเณรออกคือเป็นพระผมมีความพยายามมากแทบจะไม่พูดกับใครนอกจากครูบาอาจารย์ผมมีความพยายามสูงดำเนินของผม ทุกลมให้ใจเขาออกมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดทุกกิริยาการผมกันกองเป็นอย่างดีผมไม่เคยเพเลอโลเพลอตัวดำเนินอยู่ถึงสิบปีจนกว่าผมจะบังคับจิตของผมให้ยอมรับสภาพความเป็นจริงได้จนผมเกิดความสบายสามารถปล่อยวางอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แต่ผมไม่สูะสูงนะักแต่ผมก็สบายเหลือเกินดีเลือเกิน แล้วผมก็ติดตามคําพูดคํานี้มาเสมอว่าเท่าที่ผมบาเพ็ญมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี่แหละผมก็ทดสอบเสมอว่าไอ้ของจริงๆเนี่ยมันอยู่เหนือสมมติบัญญัติเนี่ยมันคืออะไรผมก็ติดตามคําพูดอันนี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันยิ่งลึกเท่าไรยิ่งเห็นเท่าไรผมก็ยิ่งไม่เชื่อคําพูดนี่ว่ามันถูกผมเชื่อคําพูดเด้วยว่ามันผิดคงจะเพลอพูดโดยการพูดต่อๆกัน ด้วยการขาดการพิจารณาไต่ตองทําไมถึงเป็นอย่างนั้นอะไรครับมันเกินสมมุติบัญญัติไปคืออะไรผมก็อยากจะทราบว่าอะไรกันแน่การมาเพ็นเบื้องต้นนะครับไอ้ของจริงคืออะไรของจริงก็คงจะเกินสภาพความเป็นจริงไปไม่ได้ครับแต่เวลานี้เรารู้แล้วก็ใจฝืนสภาพความเป็นจริงสภาพความเป็นจริงของเขาเป็นอย่างนี้ แต่มันมองฝืนไปอย่างนั้นที่มองฝืนไม่ใช่เรามองกิเลสมันมองนะครับถ้าธรรมะมองมันมองไปอีกมุมหนึง่งกิเลสมันมองมันมองไปอีกมุมหนึง่งมันคนล่มมุมกันกิเลสมันมองไปไงมองไปเพื่อความสวยงามเพื่อความน่ารักแต่ธรรมะมองไปเข้าสู่ใจ่ลักสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาและสภาพของความไม่สวยไม่งาม ไม่น่ารักไม่น่าไข่มันสุดแท้แต่กิเลสนำพามันสุดแท้แต่ธรรมะนำพานะครับหากในเมื่อพวกเรายังหลงสิ่งเหล่านี้ตามลูกของกิเลสมันหลอกและชวนอยู่เราก็ไม่มีโอกาสจะเห็นของจริงได้คําว่าของจริงคือแตรลักสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ก็คือตัวของเรานี้เองเอาตัวของเรามาว่ากัน เรต้องค่อยเคลื่อนไปหาผู้อื่นสัตว์อื่นและวัตถุอื่นๆต้องให้เห็นอันนี้แต่ไม่ใช่มันเห็นด้วยสัญญาลู่ด้วยสัญญาเห็นด้วยใจยอมรับสภาพจริงลองดูสิให้มันเห็นดูแล้วสิ่งที่มันเห็นสิ่งที่มันยอมนะมันเหนือสมมติหรือมันไม่เหนือครับมันก็คือสมมุติบัญญัตินั่นแหละแต่ว่าเราต้องเข้าใจตามสภาพความจริงของเขาแต่เข้าใจนี่ไม่ใช่เราคำนวณเอาเราเดาเอา จิตของเรายอมจริงๆแต่เวลานี้รับรองว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายจะรู้ทุกองสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นหน้ตตาหญ้าปากคอพูดกันติดปากติดคอแต่ใจของพระคุณท่านยอมรับหรือว่าสภาพอันนี้มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายอมรับหรือยงังนี่แหละครับสําคัญเพราะนั้นพระกรรมฐานทั้งหลายเนี่ยมุ่งต้องการให้จิตยอมรับจึงได้หาอุบายวิธีรอบด้าน การบำเพ็ญก็สร้างแต่ประทรมขึ้นมาครอบคุมจิตแม้นว่าไปเห็นสิ่งต่างๆอันที่จะก่อให้เกิดความเศร้าสุดน้อมนํามาพิจารณายัดเยียดจะจิตยอมรับเอาไปเรื่อยๆแทบจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นในโลกในยุคสมัยที่บำเพ็ญอยู่อย่างผมเป็นต้นพยายามอยู่ตลอดเวลาสร้างอํานาจส่วนบังคับขึ้นมาตลอดเวลาจนคุมจิตของตัวเองเนี่ยให้อยู่ในจุดที่ตั้งีนอย่างสมบูรณ์ โอกาสจิตเลสติจะหนีหน้าอำนาจส่วนบังคับไปต่อลมสัญญาภายนอกนั้นยากมากครับภายในยีิบสี่ชั่วโมงทุกอย่างคุมแจเลยแม้นว่าการลุกเขินเดินนั่งก็ไม่ได้ปราศจากสติสมัญญาจะลุกขึ้นจะนั่งลงมองซ้ายแล้วขวาหยิบยกของวางของทั้งสิ้นต้องกนกองพิจารณายัติเข้าสู่คำว่าเราเป็นสมณะ กิริยาอาการแสดงออกนั้นจะเหมาะออกับความเป็นสมณะหรือลูกพุทธาคตนั้นจะทํายังไงลุกยังไงถึงจะสวยงามไม่กระเปินกระปังไปที่นาเกลียดหยิบของวางของเนี่ยหยิบขึ้นมาวางลงไปไม่ดังเนี่ยจะทํำยังไงทุกกิริยาอาการนะครับแม้แต่คาพูดถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกฟุบึ้นมาต้องใช้บริคือสติยับยัง้งพิจารณาซะก่อนว่าที่มีความรู้สึกฟุบึ้นมาที่จะให้เราพูดหรือแสดงนั้น เป็นไปเพื่อผลดีหรือผลเสีย <Yes. S 1> เราต้องมากันกองไปขอจนละเอียดแล้วออกปีแล้วถึงเด็ดแสดงออกเพียงอารมณ์รูปเดียวนี่ปล่อยไม่ได้ครับต้องกันกองทําอยู่อย่างนี้ครับตลอดสิบปีเต็มบริบูรณ์จิตจำนวนอำนาจส่วนมังคับยอมรับโอปนณะจตกระ,จจะกทำสิ่งทั้งปวงเข้ามาเรื่องลักษณะไตรักยอมรักลาบรัาจิตยอมรับสภาพความเปจริงจิตเปลี่ยนความร,รู้สึกไปซะแล้วครับ ไม่เหมือนเดิมสิ้ะ,ะคนละเรื่องมองความเป็นอยู่ในโลกนี้ไม่เหมือนเดิมอยู่ในโลกนี้ไม่เหมือนเดิมคือไม่มีความสุขไม่ดูดไม่ดเจเลตทั้งหลายฉันเข้ามาแทรกนำพาให้เรามองสิ่งเหล่านี้เป็นไปตามรูกของจิตเลคือสวยงามดีอะไรเหล่านี้โอกาสที่เขาจะมาแทรกลุดหน้าเหล่านั้นรู้สึกว่ายุบตัวลงไปไม่ปรากฏขึ้นมา ช่วงระยะนั้นขึ้นมาถึงสิบปีของผมอันนี้เล่าถวายหรือจะมองในรูปให้มันหนักก็ไปก้อนนั้นอีกว่าอะไรหรือซึ่งมันเกินสมมุติปัญญัตินะครับการมาพบชัน้นหยาบยาบซึ่งพูดกันอยู่นี้เราสามารถแก้ไขได้จิตถึงจะมุดเข้าสู่สมาธิสามฐานเบื้องต้นทางกลางที่สุดถึงอัปนาสมาธิได้อย่างละเอียดละอ,อั้นมันต้องรููจากการมาพบชั้นหยาบยาบเนยนอย่างละเอียดละอให้จิตยอมรับก่อน ลู่ทุก,กังเราจะดันเข้าสู่กรรมมาพบกันละเอียดไม่เดินตามวักตามตอนก็นี้เป็นไปได้หรืออันนี้นะครับผงผังนะ่ะเข้าไปดันกันเลยเนี่ยผมบอคงยากเพราะนั้นต้องเดินไปตามแถวตามแนวของเขาขับเขามีกฎเกณฑ์อยู่แล้วแน่นอนต้องรู้กรรมมาพบหยับจยาบมนุษย์หยับจยาบของหยับจยาบที่เห็นด้วยตาเนี่ยชัดๆอยู่แล้วเนี่ยเรายังมองสภาพความเป็นจริงของเขา ยังไม่ได้ถูกต้องตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับไอเรื่องสมาธิการมาพบท่านละเอียดละเอียดซึ่จะเข้าไปสู่สมาธิสามฐานสามระดับนั้นเป็นไปได้หรือนะและสมาธิสามฐานสามระดับนั้นไม่ใช่สมมุติหรือก็คือสมมุติถ้าไม่สมมุติทําไมถึงจะรู้คันใ้เก่าปัญละปัญนาเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับหรือจะไล่เลึกกไปอีกรู่ประพบอรูประพบมันก็สมมติมาหมดแล้วนะครับ สัญญาเวทนาจิตตานิโรธปสมมติมาแล้วมรรคยานผลยานความเป็นอยู่ของชั้นมรรคผลหรือนิพานตามรูปรูปลักษณะความเป็นอยู่อารมณ์ทุกอย่างสมมุติมาแล้วครับสมมุติไม่กิจเป็นทัศไปยพดก็หรอกครับอะไรสิ่งที่มนุษย์ไม่ไปเห็นแล้วเนี่ยไม่สมมุติมันอยากไม่ไหนะครับสิ่งปุถุชนไปเห็นมาก็สมมุติแม้นว่าเขาไปสู่ดาวพระจันทร์ไปได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังสมมุติห้วยหนองมึงคลองเป็นชื่อเป็นนามมาเลยนะครับแล้วบรรดาผู้เป็นลูกของศาสดาสาว,วกทั้งหลายไปเห็นก็สมมุติมาแล้วพระศาสดาไปเห็นละเอียดลอก็สมมติมาหมดอะไรครับมันอยู่เหนือสมมติบัญญัติผมไม่สับนั่นแหะครับเพัยแต่แท้ที่จริงสมมุติบัญญัติเหล่านี้แหละครับขอให้เรารู้เท่าให้เราเข้าใจตามความเป็นจริงของสภาพทั้งหมดอย่าไปหลงอย่าไปหลงมานี่สุขนี่ถุกอย่าไปยึดอสุกอย่าไปยึดอถุก ยึดแบบไหนนะครับเราก็ดูเองในเบื้องต้นก็ได้ครับปลายมือก็เหมือนกันกับเบื้องต้นไม่แตกต่างกันในเบื้องต้นความสุขของมนุษย์เราไปยึดไปหลงในความสุขของมนุษย์เ,เพลิดเพลินในความสุขของมนุษย์อยากจะเอาความสุขแบบโลกีสมบัติเข้ามาเป็นของเราเนื่องจากว่าเราหรือกูเนี่ยมันยืนอยู่ก็อยากจะดึงถึง,ถงถตะกัวไม้เราไม่อยากให้ใครดูถูกเรา อยากให้เขาชมเราอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับครับลองมองดูให้ดีๆครับมองดูให้ดีๆอ่านให้ดีๆให้ละเอียดละออกครับอันนี้แหละครับเรามากักจะมองกันในรูปแบบนี้เป็นอย่างนี้ฟามจริงเราน่าจะมองให้เป็นรูปของทำไมมันหนักก็ไปอีกว่าสภาพของฟาร์มเป็นจริงนั้นคืออะไรครับให้มันชัดเจนเราเวลานี้มันพูดได้ทั้งนั้นทุกองพูดได้แต่ว่าจะยอมรับเราหรือยงัง สภาพความเป็นจริงนั้นลองให้ใจยอมรับเลยสิครับผมว่าแน่นอนแต่ถ้าจริงเราอย่างว่านะครับเวลานี้เราไม่ใช่ตัวของเรากิเลสเป็นเจ้านายเราทุกอย่างเวลานี้เราอยู่ด้วยอํานาจของกิเลสหรืออยู่ด้วยอํานาจโลกธรรมหรือจะเรียกว่าอยู่ด้วยอํานาจของประสบการณ์สุดแล้วแต่สกับประสบการณ์ทําให้เราหัวเราะเราก็หกัวเราะประสบการณ์ที่เหตุการณ์ทําให้เราร้องไห้ก็ร้องไห้ เราไม่ได้เป็นตัวของเราอะไรมันหัวรเราะร้องไห้กับเกลียตมันพาหัวลอยและร้องไห้เราไม่ใช่ตัวของเราไม่ได้เป็นไทยเวลานี้เกิียสมันเป็นเจ้านายเราเพราะนั้นมองรูปต่างๆนั้นจึงได้มองเพื่อความสวยความงามเพื่อจะดึงสิ่งต่างๆมาเพื่อเราเพื่อกูเพราะความเข้าใจไม่ถูกต้องเกลียสทั้งหลายเรานะั้นมันจูงและเกิียสทั้งหลายเรานะั้นมันบังมันบังจนมองสภาพความเป็นจริงไม่เห็นจึงทําให้เราเนี่ยหลงความเป็นอยู่ในโลก และการหลงอันนี้แหละมันจะต้องมาเกิดในการเกิดอันนี้แหละเราจะได้มาประสบความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่เราเป็นอยู่ถ้านเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วอะไรละครับมันจะชวนเรามาเกิดเพราะสภาพ,พวาความเป็นจริงมันเห็นแล้วและทุกภพทุกชาติตก็อย่างนี้อย่างนี้อะไรละครับจะชวนเรามาเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายมาก็ต้องมาเผชิญความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับถ้าเรามีรูปธรรมะสักนิดหนึ่งเป็นหลักยืนเข้าไปวิเคราะห์วก็รับรองได้ ไม่เห็นหน้าอยากจะมาเกิดอะไรเลยแต่ปัจจุบัน,นเราหลืสิครับกิเลสมันเป็นเหล่าเราไม่ได้เป็นตัวของเราเองกิเลสมันนําพาเราเลอเกินเราก็ยอมเออเป็นทาสของกิเลสนะครับก็มองไปตํารุปของกิเลสตลอดเวลาไม่ปฏิวัติทวนกระแสกันให้มันเอาไปจริงจังวัฏฏิที่ปฏิวัติกันจรงิงจังเอาไปจรงิงจรงิงอบายวิธีต่างๆที่จะดําเนินที่จะเอาชัยชนะกิเลสเหล่านั้นทํายังไงนะครับอบายวิธีการทําสมาธินั้น จนกว่าจิตของเราจะยอมรับสภาพความเป็นจริงแค่สามอย่างสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาตาแค่นี้แหละครับประตูที่จะเจาะเข้าไปหาธรรมะชั้นละเอียดนั้นจะโล่งหัวอกขึ้นมาทันทีแต่เวลานี้เรามันเจาะไปไม่ได้ทําไมความเคยชินของจิตเลยสิครับเพราะจิตของเราไม่ใช่เกิดชาติเดียวเลยครับมันเกิดมากี่ล้านกี่โกดชาติแล้วครับและความเป็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้มันหักเป็นอย่างนี้นะครับ ความเกี่ยวข้องในระหว่างเพศตรงข้ามแต่ละชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้มันชินอยู่อย่างนี้ไอสิ่งที่มันชินชินอันนี้แหละครับมันแกะไม่ออกเพราะมันเคยมาจะไม่ว่าภาษาอะไรชนี้ครับแค่อาหารการบริโภคที่เราเคยขบฉันหรือบริโภคมาตั้งแต่สมัยเป็นคารวะสุดแล้วแต่เราอยู่ในภูมิภาคนั้นเคยกับอาหารอะไรนะครับพร้อมตั้งหูด้วยเคยได้ยินมาในรูปแบบไหนนะครับ อย่างอื่นนั้นถึงแม้จะได้ยินก็นดีหรือถึงแม้จะได้ริมรสก็ดีความซึ้งยังไม่สมบูรณ์แต่ถ้าไปเจออย่างที่เราเคยชินมาแล้วเนี่ยจะซึ้งแค่ปัจจุบันที่อกชีพแค่ปัจจุบันนะที่เขาสั่งสมขึ้นมาแค่นี้มันยังติดขนาดนี้ไอ้ส่วนที่ความเป็นมาทุกพท,ท,ทุกชาตินั้นนะมันยากที่จะแก้ไขได้ถ้าเราไม่เอาจริงๆนะครับอันนี้ผมว่ายอย่างนั้นเพราะนั้นผมอยากจะราตนานิมนต์ประคุณเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้มีเวลาอันสั้นหมายความว่าเวลาที่จะมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับโอกาสอย่างนี้อย่างนี้น้อยเหลือเกินครับในเมื่อพระคุณเจ้ามาได้โอกาสอย่างนี้นั้นผมว่าไม่ควรคุยกันเล่นไม่ควรหยอกกันไม่ควรตลกโปกฮาควรตั้งสติสัมปชัญญะ24ชั่วโมองอย่างปั้งช่วระยะเวลาเราแค่15วันนะครับต้องเอาไปจริง กำหนดอยู่ทุกระยะเราจะลุกจะเงินจะเดินจะนั่งจะพูดจะคุยอะไรต้องมีสติเขา้ขาควบคุมกันกองวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยจะก็ปล่อยออกมาในเมื่อไม่จําเป็นแล้วก็คุมเอาไว้พยายามตั้งสติคุมให้ทําอยู่อย่างนี้เสมอนะครับผมคิดว่าคงจะได้ผลมั่งนะครับอันนี้ผมเล่าสู่ฟังไว้ย่างนั้นผมคุยวันนี้ก็รู้สึกมันจะยังเอาไปผมก็รู้สึกมีความละอายตัวเองมาก ตัวเองไม่ใช่นะักพูดพูดไม่เก่งด้วยและครูบาอาจารย์เหล่านี้คือพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ผมถวายในเรื่องบุบายวิธีในเบื้องต้นที่จะให้เราเข้าใจในเรื่องกามมาพบชั้มหยักยาเรื่องของมนุษย์หยับยาบเห็นด้วยตาแม้แต่ภายในของเราก็เห็นสิ่งที่เราเข้าไปในปากเราเป็นยังไงแล้วตื่นเช้ามันออกมาเป็นยังไงเราก็เห็นไอของที่เห็นเห็นนั้นทําไมมันหายไปเสีย ทำไมไม่มองเข้ามาในสภาพอันนี้ให้มันชัดเจนเข้าไปว่ามันสวยงามจริงไหมเพราะสิ่งมาหล่อเลี้ยงก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้มันสวยงามจริงหรืออะไรเหล่ี้ตลอดคนตายคนเจ็บคนป่วยก็เห็นแล้วมันหายไปไหนเดึงเข้ามาให้มันเป็นอารมณ์ไหมเอาเข้ามาสอนจิตเราขับช่วงระยะปัจจุบันยังไม่ยาวเลยพยายามทาหยุดเสมอให้มันได้เย็บสี่ชั่วโมงผมคิดว่าจิตคงจะยอมรับสภาพความจริง ถ้าจิตยอมรับควาสภาพความเป็นจริงกับความรู้โดยสัญญาแต่เรื่องจิตยอมรับคนละแบบกันความแปลนแปลงความเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของจิตจะเปลี่ยนไกลมากเพราะนั้นผมขอราสนานิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายที่ได้โอกาสอันดีแล้วมาบำเพ็ญธรนมะสถานทีน่นี้ขอตั้งอกตั้งใจอย่าไปมัวคุยกันฟุ้งซ่านนะครับการคุยกันทําให้ฟุ้งซ่านต้องตะล่อมจิตให้อยุ่ในวงแคบตลอดเวลาต้องตะล่อมเอาไว้ให้หยุดในวงแคบ ตลอด24ชั่วโมงขับจะไปไหนมาไหนต้องคอบคุมอยา่าเผลอครับผมคิดว่าคงจะได้ผลบ้างพอสมควรถ้าไม่ตั้งใจจริงๆแล้วผมว่าลำบากผม,ผมเองเป็นผู้บังพ็ญยาก10ปีเต็มบริบูรณ์แทบจะไม่สนใจเลยทั้งสิน้นผมจึงก็อกมองเห็นลักษณะหน้าตาเขาในเบื้องต้นว่าโอ้อกิจยอมรับสภาพันนีแล้วชมหน้าของธรรมะที่ผมจะต้องดำเนินผมเห็นชัดในตรงนี้ลุยกันตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมแล้วเวลาของผมที่ดาเนินมา42ปีครับไม่ใช่เบาผมก็ได้แค่ผมได้ผมอวดว่วผมได้นะครับบางคนก็วอกไม่คนอวดคนอ่างได้ผมได้แต่ไม่มากนะแต่ผมทราบซึ้งในคุณธรรมไม่มีอะไรเทียบนลครับสมบัติในโลกอะไรจะมาเรียกแลกของผมไม่มีครับผมขอทิศชีวิตขอถวายหากนี้เมือ่อความดีของผมอันนี้สลายไปนี่ผมตายดีกว่าผมขอบูชาด้วยการประพฤติท,ทุกอย่างเพื่อเป็นการบูชาประคองความดีอันนี้เอาไว้ และฟาร์มดีใดยังไม่เกิดไปมีผมไม่ถอยครับผมลุยของผมอยู่ทุกวันพาพผนเอรของผมดูยอยู่ทุกวันเพราะผมซาบซึ้งในคุณฟาร์มดีอย่างที่สุดครับผมว่าถ้าว่าพระคุณเจ้าทั้งหมดจะได้ก็เช่นกันดูขั้งสมัยพุทธกาลสิผู้สมเด็จทำตามพุทธเจ้าขอทานก็มีเศรษฐีก็มีมหาเศรษฐีก็มีคัะธบดีมหาศาลก็มีพระและข้ามหากษัตริย์ก็มีไม่เคยเห็นมีใครถอยหลังสักองค์เดียวเพราะนั้นสรุปแล้วธรรมะเป็นของประเสริฐครับ ผมเองผมก็เชื่อเพราะผมได้นิดหนึง่งแต่ผมสาบซึ้งเล่เกินเวลานี้เพราะนั้นผมอยากจอราานานมิมนพระคุณเจ้าทั้งหลายที่ดำเนินเนี่ยให้ดำเนินเข้าไปถักกับแต่ความลูกผมยอมรับประรู้แต่ธรรมะที่เข้าไปถึงนี่ผมยังไม่ยอมรับกับคุณเจ้าทาั้งหลายเนี่ยเข้าถึงทรไมผมจึงอยากรอตนานามิมนพระคุณเจ้าให้ตั้งอกตั้งใจประฤติปฏิบัติในโอกาสมาันมาที่นี้เวลาสั้นแก่สิมาวันนะให้ได้คุณธรรมเนี่ยกลับไปบ้างเถิดครับเพราะนั้นผมขออานานมิมน ผมคุยมาก็ยาวเกินไปแล้วครับผมก็ขอยุติฉันนี้ครับสาธุเนี่งผมผมพูดไปไม่พะเลาะก็ขอให้อาภัยผมก็แล้วกันนะครับเราก็ได้ฟังท่านอาจารย์ยากนักที่เราจะได้ฟังแม้แต่ผมมาสิบสามปีก็เพิ่งได้ฟังวันนี้นะครับทราบซึ่งต่อไปก็นิมนต์นั่งสมาธิได้สามสิบที